สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ ความรักสำหรับบุคคลทั่วไป เรามาดูกันนะครับ เริ่มจากใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งตัวคุณเป็นอย่างไร แปดถ้วย แปดถ้วยคือลักษณะของการละทิ้ง ความหมายของแปดถ้วยคือเส้นทางใหม่ที่คุณเลือกเดิน ความรักนะ เปิดมาใบแรกเป็นตัวคุณ ตำแหน่งตัวคุณ ตัวคุณ ความรักเป็นยังไง กำลังเลือกเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง ใช่ป่ะ โอเค เรามาดูต่อแปดถ้วย ไม่เอาแล้วละทิ้งไปต่อไม่ได้อีกแล้ว นั่นแสดงว่าตัวคุณเพิ่งผิดหวังจากความรักมา ใช่หรือเปล่า กำลังคิดว่า เอ๊ะ ความรักที่เรามีอยู่เนี่ย มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วใช่ไหม มันไปต่อไม่ได้ มันไม่อยากไป มันไม่อยากทำ มันไม่อยากรัก อยากจะเลิก อยากจะทิ้ง ไม่เอา แปดถ้วยคือความรักไม่ได้พัง ความรักไม่ได้เสียหายอะไร ยังจัดเรียง ยังงดงามเหมือนเดิม แต่ความเขาเรียกว่าอะไร จุดอิ่มตัว ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้ความรักนี้ละ ไม่อยากดูแลต่อ ไม่อยากทำ อยากไปละ เหนื่อยอยากพักหรืออยากไปหาสิ่งที่ดีกว่า ประมาณนี้นะ โอเค เรารู้แล้วว่าตัวคุณเนี่ย กำลังพัก กำลังเลิก กำลังละทิ้ง สถานการณ์ ขอดูสถานการณ์หน่อย สถานการณ์เป็นสี่ไม้ สถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ ก็บอกแล้วแปดถ้วย คือทุกอย่างมันยังดีอยู่ มันยังมีความมั่นคงอยู่ แต่คุณเองอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร อยากได้ความท้าทายใหม่ๆอย่างนั้นหรือเปล่า <coughs> ความรักจืดชืดหรือเปล่า เพราะว่าไพ่บอกว่าไพ่ <coughs> ความรักมันไม่ได้แตกร้าว ไม่ได้ร้าวฉาน ยังไม่ได้มีจุดเสียหายอะไร ความรักสถานการณ์ความรักยังมั่นคงอยู่นะ หรือกำลังจะแต่งงานด้วยซ้ำ โอเค <coughs> หรือเราอาจจะมองได้ว่าแปดถ้วยเนี่ยคือ คุณกำลังจะเข้าสู่พิธีแต่งงานหรือเปล่า ความรักแปดถ้วยกำลังเดินทางไปสู่สถานการณ์ของการแต่งงาน เป็นไปได้ไหม โอเคนะ มันมีการละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง แต่สถานการณ์อ่ะ มันไม่ได้เลวร้าย หรือคุณเองอาจจะทิ้งรักเก่าแล้วไปเจอรักใหม่ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ เรามาดูซิว่า มีความสุขไหม <coughs> ความสุขมันไม่มีความสุขเลยว่ะ <laughs> ห้าเหรียญมันตามตื้อมันเป็นลักษณะของการตามตื้อตามแง่ตามงอน โอเค เราค่อยๆแกะรอยกันไปนะครับนักเรียนนักศึกษานะ ความรักสำหรับบุคคลทั่วไปตอนนี้ เราไม่ได้ระบุเจาะจงใช่ไหมแต่เรามาดูว่าเอ๊ะเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร8ถ้วยความรัก อย่างที่บอกละทิ้งไม่เอาแล้วเลิกแล้ว แต่สถานการณ์มันยังไม่ได้ถึงขั้นแตกหักถูกปะ ตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ความสุขที่คุณ ความสุขของคุณคือการได้ตาม ร่วมทุกข์ร่วมสุข ได้ไหมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขา ความสุขของคุณคืออะไรการได้ ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยกันทำอะไรทำด้วยกัน มีปัญหาก็ร่วมแก้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นไอเนี้ยอาจจะบอกได้ว่าไม่ใช่คนโสดแล้วนะ ใช่ไหม แต่ถ้าบอกว่าเป็นคนโสดล่ะบุคคลทั่วไปเป็นคนโสดได้ไหม ก็คือเพิ่งเลิกมาเพิ่งถูกทิ้งมาหรือเราทิ้งความรักไว้ แล้วมาเริ่มสร้างมั่นคงมาสร้างธุรกิจได้ไหม ทิ้งความรัก เพื่อมาทำงานเพื่อมาสร้างความมั่นคง ความสุขของคุณคือการมีเงินเยอะๆได้ไหมล่ะ เรารู้แล้วว่าความสุขของคุณอ่ะมันมีอยู่เรื่องเงินเรื่องผลตอบแทน สิ่งมีค่า การใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรประมาณนี้ อยากได้อะไรจากความรัก <coughs> คุณอยากได้อะไรจากความรัก มันเป็นเรื่องของเงินอยู่นะ หึงหวงดูแลเอาใจใส่คุณอยากได้ความรักที่ เอาใจใส่อยากหาคนดูแลเอาใจใส่ตัวคุณ ได้ไหม เป็นเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ คุณอยากได้อะไรจากความรักก็สี่เหรียญ อยากให้ความรักมันมั่นคงอยากให้มีเงินเก็บมากกว่านี้อยากให้มีคนรักมากกว่านี้ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆแกะรอยดูสถานการณ์ต่อไป เป้าหมายล่ะคุณมีเป้าหมายอย่างไรกับความรัก อยากสุขสบาย อยากสุขสบาย เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นได้ว่า ผมอาจจะมองได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคือคุณอาจจะ ทิ้ง ละทิ้ง ต้องขอใช้ keyword นี้เลยอะ keyword ที่บอกว่า เส้นทางใหม่ที่คุณเลือกอะคุณกำลังเลือกเส้นทางความรักใหม่ คุณกำลังแต่งงาน ก้าวสู่พิธีการแต่งงาน โอเคไหม เพื่ออะไร เพื่อหนีจากความยากจน ได้ไหมล่ะคุณอยากมีเงินเก็บเยอะๆไง คุณอยากสุขสบาย โอเคไหม หรืออีกหนึ่งสถานการณ์ ก็คือว่าตอนนี้ยังไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลยนะ ความรักมันยังโอเคอยู่ไม่ได้คุณละทิ้งความรักไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกรัก แต่การละทิ้งไปครั้งนี้ เหมือนมันไม่เชิงละทิ้งหรอกมันเห็นอยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้แหละความรักมันอยู่ตรงนี้แหละแต่คุณเปลี่ยนโฟกัสไปเรื่องของความมั่นคงทางชีวิตมากกว่าคุณเลยไปใส่ใจเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าความสุขของความรักคือต้องมีเงิน มันต้องมีเงินมันถึงจะมีความสุข สิ่งที่คุณอยากได้ตอนนี้ขอมีเงินเก็บก่อน มีเงินเก็บก่อนเพื่ออะไร เป้าหมายคือความสุขความสุขความสบาย หรือบางคนบางท่านอาจจะมีลูกในท้องด้วยอาจจะต้องหาเงินหาทองทำงาน พักความรักก่อน ความรักมันโอเคแล้วแหละมันอาจจะเสถียรแล้วแหละ เพราะว่าอาจจะมีลูกมีความรับผิดชอบอยู่อาจจะต้องหาเงิน นะบางคนบางท่านที่ดูคลิปนี้อาจจะกำลังตั้งท้องอยู่ก็ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักคือไม่ได้ หวีดหวานอะไรมากแต่มุ่งไปเรื่องของการงานเรื่องของการหารายได้ หาเงินเก็บซะมากกว่า สิ่งที่อยากทำมากที่สุดในเรื่องของความรัก อยากมีความรักที่อยู่แล้วสบายใจ The Fool คืออยากสบายใจอยากมีความรักที่ดีอ่ะ ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหาความมั่นคงของการงาน หาเงินเก็บเงิน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเห็นไหมพรั่งพร้อมสมบูรณ์ อยากจะทำอะไรก็ได้ทำ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความรักตรงนี้มันดีไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะเรื่องดาวเนี่ยความรักของคุณเนี่ยตอนนี้คุณให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงของชีวิตแล้วโฟกัสไปเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของ ความมั่งคั่งแล้วก็เรื่องของความอยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจ สิ่งที่อยากทำไปแล้วปัญหามีไหม ปัญหามีความขัดแย้ง มีความขัดแย้งมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทความขัดแย้ง จัดการยังไงปัญหานี้เราจะจัดการยังไงในความขัดแย้งนี้ ก็ต้องใส่ใจ ใส่ใจกับปัญหา ดูซิว่ามันเกิดอะไร แก้ไขยังไง เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยอ่ะคือลักษณะของการเอาใจใส่กับปัญหานะ เข้าไปจัดการเอาใจใส่ทีนี้เรามาดูว่าปัญหา ห้าไม้ขอเปิดดูไพ่ขยายหน่อย ปัญหาห้าไม้คืออะไร ปัญหาความขัดแย้งก็เรื่องของการใช้ชีวิต The World ความพอใจเรื่องของ ความคิดทางเดินที่ไม่ตรงกัน คือ The World คือคำว่าพอแล้วอะเข้าใจแล้วอะ แต่มีความขัดแย้งกันมีความทะเลาะกันเพราะความไม่พอหรือเปล่า หรือว่าแนวทางเส้นทาง มันไม่ได้ไปทางเดียวกันหรือเปล่าความขัดแย้งนะ คนหนึ่งจะไปทางนี้แต่อีกคนหนึ่งบอกอย่างนี้ดีกว่า โอเคละมันมีเรื่องของการเดินทางที่ผ่านมานั่นนะ มุมมองผมใช้คำว่ามุมมองที่มันไม่เหมือนกันแล้วกันนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการ ดูแลเอาใจใส่หรือว่าต้องมาปรับ mindset ปรับความคิดกันอะ มันต้องมาคุยกันจริงๆว่า ไอ้ที่เราทะเลาะกันปัญหาเนี่ยจุดมุ่งหมายเดียวกันไหมถ้าจุดมุ่งหมายเดียวกันอะ มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนความเข้าใจอะไรกันได้ไหมเพราะว่าแต่ละคนต่างๆที่มาต่างเหตุผล ความรู้ก็ต่างกันนี่คือห้าไม้ที่ทะเลาะกันนะ โอเคทีนี้เรามาดูว่า8ถ้วยเนี่ย ขอขยาย8ถ้วยหน่อยว่าเรื่องราวของ8ถ้วยเนี่ยทำไมถึงละทิ้งอะไรไพ่บอกได้ไหม ไพ่ขยายมาเป็นตัดสินใจ โอเคแหละ ผมเข้าใจละเดี๋ยวขอดูไพ่ใต้สำรับอีกหนึ่งใบ เป็น6ไม้ คือความรักในครั้งเนี้ย <coughs> มันเป็นเรื่องของความรักประเภทแบบว่า ต้องการไปสู่จุดที่สูงสุดต้องความมั่งคั่ง มันมีการแย่งกันเป็นผู้นำด้วยนะ คือคุณสองคนก็เก่งถ้าคุณมีความรักนะความรักของคุณนะบุคคลทั่วไปนะคือต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างไม่ยอมใคร เพราะฉะนั้นความรักมันก็เลยเป็นการแข่งขัน เพื่อจุดหมายของการเป็นที่หนึ่ง ความมั่นคงในเรื่องของการงาน ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน คุณมีความเชื่อว่างานมั่นคงเงินมั่งคั่ง มันจะทำให้คุณรู้สึกสบายความรักคุณตอนนี้คุณมองข้ามความรักไปละ คุณคิดว่ามีเงินก่อนมีงานที่ดีก่อนความรัก ค่อยตามมา ในกรณีที่คุณมีคู่อยู่แล้วหรือความรักของคุณเนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันจริงดีจริงเด่นว่าเอ้ย ทำแบบนี้ดีทำแบบนี้คือต่างคนต่างมีแนวทางเป็นของตัวเอง คนสองคนไม่ได้ไปในทางเดียวกันละต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายคือชอบไม่เหมือนกันอันนี้ไม่ได้ผิดนะแต่ความชอบจริตไม่เหมือนกันจะให้สองคนจะให้คนใดคนหนึ่งมาชอบเหมือนอีกคนหนึ่ง มันไม่ใช่มันไปด้วยกันไม่ได้ยกเว้นแต่ คนสองคนนั้นมีจริตเดียวกัน ถึงจะไปด้วยกันได้ นึกออกไหมลักษณะของความรักของคุณอาจจะเป็นลักษณะของต่างคนต่างไปทำงานต่างคนต่างหาเงินเข้ากระเป๋าต่างคนต่างหารายได้พอถึงเวลาความสัมพันธ์พวกนี้ถึงเวลาก็มาเจอกัน มันไม่ได้เลิกกันนะ ความสัมพันธ์ไม่ได้เลิกกันนะแต่ความสัมพันธ์อ่ะมันเป็นลักษณะเหมือนแบบว่า ต่างคนต่างไปทำหน้าที่เสร็จแล้วก็มาเจอกัน ต่างคนต่างไปทำงานแล้วก็มาเจอกัน พอมาเจอกันทีก็ทะเลาะกันทีมาเจอกันทีก็ทะเลาะกันทีหนึ่ง แต่ยังอยู่ด้วยกันได้แต่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ พอนึกออกไหมเพราะฉะนั้นความรักมันก็จะเป็นแบบนี้แหละไปไปมามาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันถ้าไม่ทะเลาะกันก็ มีเรื่องมีราวกันในเรื่องของการใช้คำพูด มีเรื่องของการใช้แนวทาง แต่ถามว่ามาเจอกันทำไมมันมีความต้องการ ความรักอ่ะมันมีต้องการที่เหมือนกันเธอต้องการฉันฉันต้องการเธอมันมีเรื่อง ความสัมพันธ์ในเรื่องของฮอร์โมน แต่พอเสร็จความสัมพันธ์ในเรื่องของฮอร์โมนแล้วอะ ทีนี้แหละมันก็ต้องแยกย้ายกันไปมันก็ต้องต่างคนต่างที่ไปทำ สิ่งที่ตัวเองอยากทำอะ แต่ละคนก็มีเป้าหมายไม่เหมือนกันแต่เป้าหมายไม่เหมือนกันเนี่ยเส้นทางมันคล้ายๆกันคือเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการเก็บเงินเรื่องของรายได้เรื่องของความสุขสบาย แต่ วิธีการไม่เหมือนกันอีกคนหนึ่งชอบวิธีการนี้อีกคนหนึ่งชอบวิธีการนี้เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นคู่ที่ขัดแย้งกันเรื่องของวิธีการทำงาน คือต่างคนต่างเก่งต่างคนอยากเอาชนะ นี่แหละความรักของคุณจะเป็นแบบนี้นะ แต่ทีนี้ถามว่า ถ้าอยากให้ความรักมันราบรื่นกว่านี้คือก็ต้องคุยก็ต้องปรับตัวปรับความเข้าใจ มันต้องคุณเข้าใจเขาเขาเข้าใจคุณน่ะแต่ตอนนี้มันเป็นลักษณะของต่างคนต่างเก่ง แต่มันความรักจะถามว่าแตกแยกไหมมันไม่แตกแยกมันไม่ได้เลิกกันหรอก เดี๋ยวคนเก่งมันถึงเวลามันรบเสร็จปุ๊บมันก็มาเจอกันมาพักกันสุดแล้วเดี๋ยวก็ต่างคนต่างไปรบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเป้าหมายมีเรื่องของความมั่นคงมีเรื่องของการเงินมีเรื่องของการเก็บเงินมีเรื่องของความมั่งคั่งมันมีเรื่องของ ค่านิยมมันเป็นเรื่องของค่านิยมใช่ไหม ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงมีอยู่ อยู่คอนโดเดียวกันนะถึงเวลาก็แยกไปทำงานกัน ทำงานเสร็จกลับมาก็มาเจอกัน มานอนด้วยกัน มีความสัมพันธ์กันมานอนกันมานอนมากินมาความสัมพันธ์มาเที่ยวด้วยกัน เสร็จแล้วก็มาทะเลาะกันอีก <laughs> ทะเลาะกันอีกในเรื่องของความคิดไม่ตรงกันเสร็จแล้วก็มานอนตื่นมาก็แยกย้ายกันไปทำงานอย่างเงี้ยลักษณะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันเกินคำว่า หวือมันไม่ได้หวานแหววอะมันไม่ได้หวานแหววมันเป็นลักษณะของ เธอต้องการฉันฉันต้องการเธอมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันมันยังคบกันอยู่ได้ โอเคนะครับจบแล้วนะครับกับคลิปนี้นะความรักของบุคคลทั่วไป โอเค ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ